พี่หน่อยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่แพทเห็นมาตั้งแต่แรก ๆ เลยในวงการการทำธุรกิจเนาะพี่หน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็หนึ่งความสำเร็จคือธุรกิจเนี่ยพี่หน่อยทำปังมาทุกตัวอยู่แล้ว
เปิดตัวมา ห้า ปีเท่านั้นนะฮะสามารถโกยรายได้ไปนับร้อยล้านบาท
ใช่
และที่สำคัญก็คือในช่วงโควิดที่ผ่านมานั้น ยอดขายเนี่ย ไม่ใช่ไม่ตกอย่างเดียว
ถูก
ขึ้น ขายยอดขายกว่า สอง ล้านชิ้นฮะมูลค่า ห้าร้อย ล้านบาท ก็คือมีคุณสามีเป็นผู้คอยดูแล
ตลอดเวลา
อ่า
ทำยังไงให้สามีอยู่ในโอวาทขนาดนี้คะ
อ่า
ทำยังไงเหรอคะ
<laughs> เออทำไง คนนี้ก็อยากรู้เอ่อเคล็ดลับฮะ
เคล็ดลับ
คือนั่นก็น่าจะเป็นการคุยกันตั้งแต่แรกค่ะพี่แพท คือตอนแรกตอนแต่งงานใหม่ๆก็มีปัญหาครอบครัวอยู่แล้ว แต่เราก็มาคุยกันตรงๆเลยว่าเป็นผู้ชายต้องยอม ผิดก็คือถูก ถูกก็คือถูก
เออเออเอาดิเอาดิ
เลิศ ผิดก็คือถูก ถูกแล้วก็ถูกถูกเข้าไปอีก
เข้าไปอีกเออ
แล้วเขาก็
เขาโอเคค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ ทำยังไงก็ได้ให้ ให้เรามีความสุข แล้วก็ไม่เครียด แล้วก็ให้เห็นรอยยิ้มก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เพราะเขาก็ไม่ เขาก็อยู่แต่กับลูกกับครอบครัวค่ะ
ก็คือไปไหนมาไหนกับเราตลอด
อืม
ตลอดค่ะ
ตลอดนะคุณอา
อืม
ทุกที่
ตัวติดกันน่ะเขาเขาเรียกอย่างนั้นใช่ไหม่
ใช
เออ
เขาไม่สามารถออกไป ไป ไปกับเพื่อนได้ เพราะว่าเขารำคาญเมีย ออกไปก็เดี๋ยวพูดมาก
อ่ะมีไหมมีที่คุณสามีขอว่าเอ้ยวันนี้เดี๋ยวไปแฮงเอาท์มีแบบ ขอออกไปนอกพื้นที่หน่อย
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่เคยขอเลย
ไม่เคยค่ะ
เป็นเพราะว่าเราบอกไม่ให้ตั้ง
น่าจะไม่ให้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เอออันนั้นแหละง่ายๆลูกไก่อยู่ในกำมือจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดว่าอย่างนั้นเถอะนะก็บอกว่าไม่ให้ไปก็จบ
ใช่ค่ะ
นะ
ก็พูด พูดตรงๆว่าก็ไม่ไว้ใจ
แสดงว่าเคยเคยมีขอแต่เราไม่ให้
ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
มี
อืม
เราเคยให้ไปไหม
มีค่ะ ไม่เคยค่ะ
หมายหมายถึงสิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
ก็เคยขอ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่ให้ตั้งแต่ตั้งตอนนั้น
ใช่ค่ะ
จนทุกวันนี้เลยไม่ขอ
ไม่ขอแล้วก็ไม่ไป แล้วเขาก็ไม่แฮปปี้ที่จะไปด้วยค่ะ เขาบอกว่าอยู่กับครอบครัว
อ่า
เออ มีความสุขกว่า
อืมอืม
โอ้โหอ่าดูสิ
เป็นเรื่องราวของความสำเร็จของครอบครัวของคุณหน่อยนะฮะนอกเหนือจากธุรกิจนะครับเอ่อแล้วหลากหลายเรื่องก็คือเอ่อคุณสามีก็เป็นผู้ที่ตัดสินใจในเชิงธุรกิจด้วยร่วมร่วม
ของ ค่ะ
เอ่อ
กันสร้างกันขึ้นมาอย่างนั้น
เขา เขาจะคอย support มากกว่าค่ะ ไม่ว่าหน่อยจะทำอะไร เขาก็จะเห็นดี แล้วก็โอเคในทุกๆเรื่อง ทุกเรื่องเลย
อืม
ไม่ขัด สมมุติว่าทำไปแล้วพลาด เขาก็จะบอกว่าคนเรามันก็ต้องมีพลาด มันก็ต้องเอาความผิดพลาดมาแก้ไข
อืม
เขาจะไม่ซ้ำเติมเรา เราก็เลย ก็เป็นหนึ่งพลังสำคัญที่ทำให้หน่อยก้าวมาถึงวันนี้ เพราะว่าเขา ไม่เคยโฟกัสในจุดที่ผิดพลาดของเราอะค่ะ